เราถ่ายคลิปแล้ว สวัสดีคุณนายเก้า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 วันนี้เราจะวิ่งรีโวในแมปสวนสยองกันนะครับ มาเปลี่ยนช่วงกันมั่ง กับแมปนี้ เริ่มได้เลย เดี๋ยวเริ่มเล่นกันนะครับ เราจะมาเล่นเล่นแบบนี้กันนะครับ วิธีการวิธีการเล่นแบบนี้เหรอ ให้ให้เข้ามาในห้องนี้นะครับ แล้วก็เปิดนี่ เอาทอดเอาของนี่นะครับ เพราะเพราะผีนางรำจะอยู่ข้างหน้า เฮ้ยแม่งอะไรเกิน ต่อไปก็เจอผีนางรำนะครับให้เราให้เราต่อสู้เลย คลิกดาบเฮ้ยเจ้า อ๋อเรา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  เรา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  มูดา โหโหเดินเข้ามาสิ อุดา นี่ มุดา มุดา เอ็ดดี้ หลังจากต่อสู้เสร็จแล้วครับให้ให้ไปหาสวิตช์กันได้เลยจุดจุดนี้คืออันแรก จุดที่สองอยู่นี่นะทุกคนน่าจะเห็นอยู่ มันอยู่ตรงบันไดนะครับ เดี๋ยว โอเค เพื่อนเอาไปแล้วครับ เพื่อนเอาไปแล้ว อีกอันนึงอยู่นี่ เอออีกอันมันอยู่นี่ และอีกอันมันอยู่นี่ ตอนนี้และอันสุดท้าย อยู่ตัวนี้นะครับ เพื่อนไปเลย เอาละ เปิดได้เลย เอานี้นะครับเจะจะได้ มองข้างบน ใครบ้างตั้งชื่อสกัดจุดนี้เนี่ยได้นะ ละ เลย ก่อนอื่นให้ให้ให้เดินตอนนี้นะ นี่วนมาไปทางนั้นก็ได้นะที่เพื่อนที่เพื่อนมานะ เดี๋ยวผมแนะนำให้มาทางนี้ เพราะว่ามันก็สองทางนั่นแหละมา ฉันจะเข้าไปเลย อี จากนั้นเราจะเจอผีนางรำอยู่สองตัว ให้โจมตีได้เลย เราต้องโดดมาเนี่ยแนะนำให้มาโดดเนี่ย มาแล้ว จักร มา โดดมาเลย โดดมา ฝีมือแค่นี้เองเหรอ แกคิดจริงๆว่าจะรอดจากฉันได้ มานี่ เอาเลย ฮ่าจะดักเข้าประตูไปเลยอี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  ต่อไปจะเจอกับวิญญาณร้าย สิ แต่คุณอาจจะหลง โจมตีก่อนเลย อื้อ เข้าทางนี้ก็ได้ ไว้พวกนี้ สะพานมาเอานี่อีก ตอนนี้ทำสถานะให้เรา เราจบ เดินต่อเลย ต่อไปให้มาให้มาตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดินต่อไปเลย เราแค่ฝ่าด่านไปแค่แค่นี้ก็จะมา อ้าว จะใกล้เสร็จแล้ว สองตัวเลย เอาเลยจัดมา แล้วเปิดประตู แล้วก็เข้าไปเลย ขี่ ตัวพวกนั้นมันทำตัวพวกที่เหลือนั้นทำอะไรไม่ได้นะ ต่อไปจะเป็นการดูในหลัก ในร้านให้มาทางนี้ อ่านข้างในลงอ่านข้างในลงเป็นทางเป็นเป็นทางเป็นเป็นทางสั้น ตอนนี้ให้หาคันโยกนะครับ ซึ่งคันโยกเหรอ มันอยู่ข้างหลังศาลนะ ให้โยนลงไปเลย ที่เหลือให้หาหาทางออกนะ มันจะอยู่ตรงนี้ เริ่มกันเลย ไปไป เท่านี้ เราก็สำเร็จแล้ว ไอ้ว่างๆมาเล่นแบบนี้ได้นะ ขอแนะนำแค่แบบนี้ ตอนนี้เราก็สู่สู่มันได้แล้ว และขอบคุณที่ช่วยจากอัพเอาดาวไม่ได้เลยโอเคอ่าน เริ่มแมปต่อไป ลงมาในบ้านแสนสุขเราติดกับที่นี่อีกแล้ว อ่ามันจะขอก่อนจะเกิมนาย และเราให้เราเดินตรงไป อย่า เออติ ให้มาตรงนี้นะ และเปิดกล่องนี้ จะได้กันยกมา เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวนะ อีอีอี เอาเปิดประตูตอนนี้ อืม กันยกอะเปิดประตู ในกลางตันนะ เสียงเพลงคงหลอนไปหน่อย มืดจัง ต่อไปห้องนางรำสวัสดีว่านางรำทางไร ว่าต้องใส่ใจนะให้มากล่องนี้เลยกล่องด้วยหัวขาดเนี่ยขาดเนี่ย ก็เปิดประตูตรงนี้ เท่านี้ ต่อไปกันได้เลย ตามทางเลยนะ ไปเนื้อเรื่อง ในสรุปเรื่องราวเนาะ ไม่เรื่องเนี่ยเรื่องที่ผ่านไปผมเพิ่งรู้ว่าตัวเองอยู่ที่นี่แต่มันคือที่ที่ไหนกัน จะหาทางออกไหนแหละว่าจะน่าเอาตัวแม่จะแล้วก็กลัวกับเธอเราจะพยายามดูต่อไป ไป อืม เอ้ยทางตันลืม เอ้ย ไปผิดทางเออลืมลืม
จ้าน้องฝนเดี๋ยวโทรมาให้อธิบายไว้ก่อน
เดินต่อไปเดินต่อไป
เข้าใจช่องที่น้องฝนใส่มาช่อง P คอร์ส ทู P T V
แล้วเราก็จะเจอกับนี่
คอร์สให้พี่ใช้คอร์สอันนี้เลย
โอเค เดินไปข้างหน้าบ้านเรือนไทย
อ่าพี่พี่พี่ใช้ช่องไหนเป็นช่องที่
ที่นี่จะเจอสัมภเวสีนะครับ มันจะมาขวางทางเราแหละ
ช่องให้ลูกค้าเอ่ยช่อง ช่อง P
ก่อนเลยเราต้องรอมาก่อนนะ มันเจอไปแล้ว
P นะ ใช้อันนี้
นะ เดี๋ยว
ค่ะ อ่าพี่กรอก detail ให้พี่ใช้ช่องตัว R เลยเนาะ ตัวนี้เลยนะอ่าช่องพี่ดูสองช่องนี้แหละ
ไป
อ๋อโอเค อันเนี้ยคือน้องฝนมามาดึงจากไพเพจที่เคยทำไว้
ไปไป มาเลย
ค่ะ อ๋อ
ไปติ
อ๋อทีนี้พี่ก็คืออันนี้
อ๋ออยู่นี่
ดี พี สามห้าถูกไหมคะ
ไป
โอเคเดี๋ยวพี่จะได้เอาสต็อกกับราคาเนี้ยกลับไปใส่ในไฟล์ Excel ที่แนบไปเมื่อกี้ไง
ไอ้ก็ตรงมาเลยเลยครับ
ได้จ้ะ กดไว้ก่อน
โอเคเปิดไปเลย อ่า
แล้วก็ไอเพจอ่าก็คือคือพี่ พี่ใช้ P กับ R เนาะเป็นหลัก
ไอ้เดินตรงไปนี่แล้วเลี้ยวซ้าย
โอเคเพราะว่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว
เจอกับ นี่
งงเพราะเดี๋ยวต้องไปกรอกในในเว็บอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อเสือกกับรุ่นกูเอาไว้
แต่ว่าฝั่งเซลล์ส่งให้ลูกค้านี่จะใช้แค่
อยากตายมากใช่ไหม
ราคาคอร์สที่ ขอ อืม
ให้ไปดูกันตรงนี้ เดี๋ยวจะมา
แล้วตัวที่เปลี่ยนสต็อกคือพี่ก็
ไอ้วิ่งมาตรงนี้เลยนะครับ
จ้ะ
แล้วขึ้นบันได
สต็อกใหม่แล้วก็ราคานี้ตามนี้
เดินตรงไปเลยเดินตรงไป เดินตรงไปเลยนะ
เปลี่ยนให้ตัว P ไปแล้วเนาะ
เอ้ยอีตาม
แต่แค่โน้ตว่าอันนี้คือมัน fade out แล้วพี่ใส่มันมันก็
เดี๋ยวก่อนจะทางสูงนะ
fade
ให้ลงไปเลย
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนในไฟล์
โอเค ไป
ส่วนอันไหน discon ก็ต้องเอาออกไป ก็ตัดออกมาเนาะ ตัวนี้ตัวนี้คือสินค้าเก่าดั้งเดิมทั้งหมดเนาะ
วิสาลาเส
แต่ว่าสินค้าใหม่
บัดดี ลาตี
ไฟล์ Excel ที่ส่งไปมันมีสินค้าใหม่ที่ที่ขอด้วยนะแต่ว่าสินค้าใหม่จะเป็นราคานี้
เซฟก่อนเลยนะครับ วัดเวสาลี วัดยอดมงคล มงคลมากเลย อี
เอ่ออันเนี้ยมันเป็นสินค้าที่สวยอยู่แล้วอะแต่ว่าไฟล์ที่พี่ส่ง Excel ไปมันมีสินค้าใหม่ที่น้องฝนเคยกรอกไปรู้ป่ะไหมจำได้ป่ะแต่ตอนนั้นอะพี่ขอพี
มันจะมีสังเวสีตัวหนึ่งเนี่ย เดี๋ยว เอ้ย
สามสิบ แล้วลดสาม ไม่รู้อยู่ในไฟล์ที่เป็นเป็นแอเอ่อแนบ
สี่
attach ไฟล์ไปให้ มีไหม
เคยไม่ตามไม่ตาม
พี่พี่แนบอันนี้ไปให้อันเดียวเองเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ผมไม่เห็นแบบนี้นะ
พี่พี่แนบไปอ่ะมันมีชื่อทำ
เนื้อเรื่อง
มันมีชื่อบุญ อ๋อคุณถาวรใช้ไพเพจใช่ไหมมีแต่อันนี้ไม่มีไม่มีอันใหม่นะโอ้ยเดี๋ยวพี่ส่งให้อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เออ นั่นเป็นนางเอกเมื่อเวจะแก้วน ยอมสาธุ
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่ส่งให้ได้อีกทีนึง
อีกใบอ่ะ
อันนี้มีแต่ของเก่าอยู่เนาะก็เลยมาแต่ของเก่า
เอ้ยเอ้ยผิด
ว่าละทำไมสินค้าใหม่ไม่เจอ <laughs> ได้ได้เดี๋ยวพี่อ่าน reply ให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าอันนี้ไม่มีของน้องไอ้นี่ด้วยสิทางเนี้ย
แป๊บหนึ่งนะ
เอ็น บีว่าเออมีแต่มีไม่มีสินค้าใหม่ใช่ใช่
ไป
ได้จะได้ไม่งงเนาะได้ได้ ขอบคุณมากค่ะน้องฝนสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ไอเดินวนมาครั้งนี้ สองวีสี่ไม่ทำอะไรนะ เอาสี่สั่งวีสี่นะ จะเข้ามาแบบนี้ เฮ้ย โอเค และเดินตรงไป แล้วเจอกับทางออก ง่ายเสร็จ ลงไปเลย มาเลย รู้สึกว่าเป็นเด็กนี้กำลังซ้อมไม่จึงแบบแบบกูบาอีกมืออีกมีโอกาสเป็นครั้งซอยบอกว่าทองนี่เติมอยู่ที่ไหน ไป ไปหาเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ไม่มีนะ เชิญนะ มันจะใส่หรือว่า อืม ไป อีกเข้าหน้าต่างแล้วเจอกัน และเข้ามาตอนนี้นะ มาแล้ว มา โอเค หลังจากมีการตีเดี๋ยวไอ้ไปหาของแล้วนะ นี่จุดที่สองนะ จุดที่สามนั่นเหรอเออ นี่ อยู่นี่เนี่ย ใส่ตัว โอเคนี่ก็จุดสี่นะเนี่ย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  เปิดไปเลย ปึ๊บ เข้าประตูนี้เลย คนโต๊ะ รอคนโต๊ะ โอมาดาดาปัจจัยเยวนะติเตเทนะอปัตติยาวะเทเทคือวัติโทปฏิเทเทเท โอม ชื่อ ฮ่า เออเดี๋ยว ง่ายๆนะ มันจะมาทางนี้มากเลย สินะ ไอ้วิ่งมาตรงไอ้วิ่งมาตรงเนี้ย นะ โอมวันดาปัจจัยเยวาติเทเทนะอวาติยาปฏิเทเทคืออบัติโทปฏิทึบทึบทึบ นะโม เอาอยู่ไหนเนี่ย เอาอยู่ไหนเนี่ย เออ อ่ะแบบ หวัดดี แบกอันนี้สไตล์ เออเออแกครับเอ้ยพี่น้องแค่วันอะไรไม่ดีโอ้โหอะไรเดี๋ยวกันก็อีกนะ อ้าวอ้าวอีกกันไงอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ครับ จบ เออ อันสุดท้ายอ่านว่าอู้เป็นอะไรวิธีการในความที่มันต้องถ่าย นั่นเหรอ งั้นเหรอตาตีเอ๊ะ อ่ะอ่ะตาตีเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวก็ได้ดาวแล้วกูชินจบแน่สามสอง หนึ่งนะโม ชี Nice. โอเค เจ๋ง โอเคกิน อย่างแค่นี้ก็จบไปเอียกตอนนี้ครับกดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe